ไม่รู้ เล่นสายตีอะ
แล้วมีอาคารฝั่งมันด้วยอื้อหือ อะไรวะเปอร์เซ็นต์เรา
เล่น
ตัวที่กลัวนะทีมมันกลัว
ถ้าเล่น
เคน่า มันเร็วอะเร็วแล้วแรง
เออ
อืม
ปาดปุ๊บหายหมดเลยเรานะเราเนี่ยนะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยวเล่นนวดให้ เล่นจอก่อนเนี่ยเล่นโป๊กไปดีกว่ารูนพิษ
เล่นนวดให้นี่เป็นยังไง
อ่าก็ต้องไปแผนไทย
โอเค
ชอบสากลได้ไหม สวัสดีจ้า
เส้นเส้นเพลงอะไร
เต้นเพลงซุปเปอร์ชายซุปเปอร์ชายซุปเปอร์ชาย
ดีจ้า
โอ้โห
อะไรอ่ะไอ้เหี้ยเล่นเหี้ยอะไร
เว้ยมาเร็วมาเร็วมาเร็วกลัวกลัวกลัว
แป๊บนึงแป๊บนึงขอขออ่าน skill ก่อน
ไอ้ตี้
ไอ้สัส
ไม่กูเล่นไม่เป็นจริงๆไอ้เขียว
แล้ว
เดวิดนี
รู้ละ อันนี้บินอันนี้แห่โอเค
่
ก็เหมือนไม่เคยเล่นตัวอันนี้ไม่ rework มา
เจ็บอยู่นะกูเนี่ย
โอ้โดนดึงเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
แห่เก่งนะ
ตี
เจ็บอยู่นะทีมเราเจ็บอยู่นะ
ผมเนี่ยเจ็บชิบหายเลย
เคยเจอมังกรแห่เปล่าแหม
เพราะมานาหมดก่อน
เอาว่ะเล่นให้สนุกเล่นให้สนุกเล่นให้สนุก
กูอะตายก่อน ไอ้เหี้ย
เซ
โอ้ยโอ้ยแฮไม่โดนแฮไม่โดนแฮไม่โดน
วิดนี่
มองไม่เห็นสิ
น้ำลายสั้นไอ้เหี้ยน้ำลายสั้น น้ำลายสั้น
ไอ้ตี้
อะไร
ไอ้เหี้ย
อ่า
เออน้ำลายยาวแล้วไอ้เหี้ย
สวยครับสวย
แต่เป็นน้ำลายน้ำลาย
รอรอ
ระวัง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 พอระวังพอมัน
นี่นะไม่ใช่น้ำลายตี้
มีมีไปเช็คยังเนี่ย สัตว์กดสองนะในพรุ่งนี้นะ
เอาชิบหายมาไกลคนเดียวเลย
โอ้ยเฮียแคนยอนโดด น่ากลัวชิบ
มี
<laughs>
หายเลย
ในพรุ่งนี้นะมีกูเป็นศพไอ้สัตว์
มาไกลคนเดียวเลยตะกี้
พี่กิตแม่งไปก่อนคนแรกเลย
อ่ะกูตายสองเลยไอ้กูกูกูตายกูตายกูตายคนที่สอง
ใช่เหรอ
ไปการตายคนแรก
ใช่กูตายสองแล้วเนี่ยไม่ได้ assist ด้วยไอ้เหี้ย
ทำไมกูไม่ได้คิว
เป็นเหยื่ออารมณ์ ไอ้ตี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 เดี๋ยว มึงหยุดมึงหยุดลอยได้นะเมื่อกี้
ในพุ่มในพุ่มเก็บหน้าเก็บหน้าเออเก็บหน้าก่อนเออเอาตัวเริ่มน้อยตัวเริ่มน้อยเออ
เดี๋ยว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 
เออโอเคค่อยค่อยค่อยๆเดี๋ยวพี่จะคอยทิ้งให้ว่าเอาใครเอาไหม
แป๊บนึง
พิกตี้ใช่ปะ
<laughs>
อ่าพี่
พวกมึงนี่ออกแนวเตลิดกันเยอะอยู่นะเฮ้ยถอยมาถอยมาพี่มาถอยมา
พยายามอยู่พยายามอยู่
ใจเย็นโอ้ยมันต้องเก็บ
โอเคโอเคโอเค
พยายามอยู่
stack เฮ้ยโอเลน่าแฟดสวย
ทำไมกูไม่ได้คิวแล้ววะ
อย่าเข้ามาใกล้แม่อย่าเข้ามาใกล้ออกไป
อยู่ใกล้ๆอยู่เนี่ย
เป็นไรอะ
มีหิมะแปะหัวอยู่ อ๋อ
ตีสดก็อ๋ออ๋ออ๋อ อ๋อ เอาถึงที
อุ้ย
เออตอนร่วงเออเออ
เฮ้ยหกแล้ว
เฮ้ยโดนจับ
เออเออเออ
เย้ยบินไม่ได
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
้
ตัวเหี้ยนะอ้าว
เออ คอมคอมคอมเรากูไม่ไม่ควรเล่นเร็ว
จี้ยังไม่หกอะดิ
พี่แพ้
ตัว
พี่แพ้ <laughs>
เห็นแม่ง
อย่าโดนหิมะ
มี
ยีอะไรเพชรยอน
ไอโคลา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 ดี
ใครมันยีวะ อะไรของมึงวะ นี่ไงหอกปักที่กลางใจ
นี่ไง
นี่ไงหอกปักที่กลางใจ
มีคนโยนเกม
ไม่ไม่ให้พี่ไปตายดีแล้ว
พี่กิตเลย
พี่ได้เอาของ นี่แม่งสไลด์ปลา ตรงนี้ ทีมทีมศัตรูแม่งเป็นที่อะไรสไลด์ปลาสไลด์ปลาอยู่นะ
ถ้าพี่เปิดได้ก็ได้
กูเดานานจังวะ
ตี
เลย
สกิล
ตีสองตีสองเก็บแตกตีเออ
อ้าว
สกิลสกิลไอ้นี่เปล่าสกิลอีเปล่าสกิลสอง
อ่ะ
เฮ้ยพี่แพ้
กูบินไม่ใช่เหรอ
เออ skill ที่อย่างไม่รู้ว่าพ่นอ่ะ
โอ้ย
พ่นขี้อ่ะพ่นน้ำลายอ่ะเล่นเออ
สกิลพ่น พ่นพ่นสกิลคิวไง
อะไรวะเข้าไปแป๊บเดียว
skill เล่นน้ำลายอ่ะ วายโบวายโบ ช่วยด้วยทุกคนมีนาซังโอบุไนโอบุไน
แย่แล้วไม่ตาย
เข้ามาหมดเลยมันเข้ามาหมดเลย
โอบุไน
เอ้เพราะนี่คือทีวีสามร้อยองศาไอ้สัตว์
ไม่อยากบินแบบ อักชาหน่อย
แต่การแม่งบินดีเมื่อกี้บินได้ครบวง
เออ
พุ่มไม้
เออ
เออ
เอ้ย พี่
อยาก
เออมัน
นี่เว้ยฮัลโหล
ฮัลโหล ไม่รอกูหน่อยเหรอ
ไม่บอกเลย
เหี้ยกูยังชดใช้กรรมนรกไม่เสร็จเลยเหี้ยแม่งเกิดไปตกนรกอีกรอบแล้วเนี่ยพี่แพรเนี่ยดูดิ
มันไปด้วยความเร็วแสงเว้ย
คิดดูนะพวกเรายังชดใช้นรกไม่เสร็จเลย แต่ไอ้แพรกลับลงนรกอีกรอบแล้วก็หวัดดีทุกคน เอออันติโป๊ก สวย อยู่ในพุ่มใช่ไหมควายน่าใช่ด้วย เชี่ยมันจะเอามึงอะติ ให้มันเก็บเออให้ตีเก็บแตกตีเก็บแตก
ไอ้ที่เก็บแตกกับกูลาดไปเยอะอยู่นะ
เวลาเป็น
ไม่โดน แต่อาจจะอยู่ก็ได้นะ ระวังด้วย
กูก็บินดิรออะไร
กดโกดแล้ว
ไอ้เชี่ยมันมาแล้ว
อ่ะกูก็บินดิ
ไอ้มึงบินได้ไงไอ้เหี้ยกูบินไม่ได้
โอ้โห
เหี้ยมันพัดกูไปโดนนันติ ยอด
ช่วยได้ด้วยช่วยได้ด้วยช่วยได้ด้วย
เนมมาเดินหลังคลิปดิเดินหลังคลิปกูบังให้กูบังให้กูบังให้
สวยสวยสวย
ข้างหน้าข้างหน้าเลือดน้อยหมดข้างหน้าเลือดน้อยหมด
เหี้ยตีไม่ขี้โกงว่ะ เฮ้ยตีไม่กล้าตีไม่กล้า
เอ้ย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 เอาหมุนหมุน
อ้าว
อุ้ยเฉียด
เดี๋ยวมันมีไอ้นั่นขึ้นมาทำไง
ไปตายดีกว่าวะตีไป
ไปเดี๋ยว
ไปก่อนนะเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ยไปข้างหน้าเลยเฮีย
นี้ก่อนแล้วค่อยตายใช่ไหม
เอาเอารองเท้าต้านเวทต้านอะไรดีวะ
อะไร อะไรนะ
กูจะอยู่ทำไมอ่ะกูไป
กายภาพกายภาพกายภาพตามเพศทำไมพี่
<laughs> กดสตันไงกดสตัน
เหี้ยเอ้ย
ตันตันตันมีสองตัวเองไม่ใช่หรอตัวเดียวด้วยไอ้เหี้ย เกลียดรูนไว้เหี้ยพอเอารูนตีมาเนี่ยไอ้เหี้ยแม่ง เป็นอะไรไม่ได้เลย วาโลวาโล
อ๋อ
สวยพี่กิต nice
โอเค
ไอ้เหี้ยตีนี่แม่งก็เล่นน้ำลายอย่างเดียวเลยเว้ยเหี้ยน้ำลายยืดหมด
<laughs> เป่าไม่ถึงอ่ะไอ้แพทิออน
เออจนวินาทีสุดท้ายเอออย่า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 
ไปไหน
ป้อมป้อมป้อม
ตีอยู่
ตีเลยตีเลย
เกียร์หน้ามาปะเนี่ยไม่ใช่ตัวเหี้ยวะ
คนเล่นมาเออ
บุเรีย
เหลือเลยไว้ทำไม
ชิบหายแล้วช่วยด้วยทุกคน
เออ
อ้าว
เอาไม่ไม่ตายนะ
เอาอะไรได้อยู่
ตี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 ไม่ต้องเลย
ตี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 พี่แพ้สอง
ที่มึงเอาเลือดเต็มหลอดไปแลกกันกับกับกับมันที่กำลังจะตายอย่างนั้นเหรอ
ไม่ ก็เมื่อกี้มันเหมือนเรากำลังจะวิ่งมา
ที่เราเลือดเต็มหลอดไปแลกกับมันที่กำลังจะตายกันเหรอ
ในในขณะที่แพ้ชดใช้กรรมยังไม่เสร็จ กูกำลังจะเสร็จไอเนเพิ่งชดใช้กรรมเสร็จไอตี้แม่งชดใช้กรรมอีกรอบแล้ว
เฮ้ย
ทันว่าทันว่าทันอยู่นะ
ขอบคุณมาก
โอเคทันอยู่ทันอยู่เข้าวับมาได้เข้าวับได้
ไม่รู้กำลังไปกำลังไป มาอยู่มาอยู่ เนร้อง ช่วยตีอยู่
ระวังมันอยู่ไหนวะ
อาคาทัดไม่ให้กูเล่นยังง่ายกว่าไอ้เฮียนี่เลยเฮ้อ
จะตีบอมโว้ย แม่งมาละแม่งนั่นนวดก่อน
ช่วยนี่ด้วยครับ
เออเคนเคนมาแล้วมาแล้วเออ
อืม
ไอ้เหี้ยมันมีแต่ตัวโดดเข้าเข้าอ่ะ
ไอ้เหี้ยแล้วมันก็ชุบไม่ชุบใหม่หมด
แล้วกู
ล้างให้ไอ้สัตว์
กูดันฆ่าได้
ไม่ได้ขยับเลย
คือแม้แต่ไคเนก็ไคไม่ได้อะให้ทำไงอะ skill ไม่ต้องชาร์จอะ
สตันมันไงสตันแล้วก็วิ่ง เหมือนที่กูทำอะวิ่งไอ้เหี้ยวิ่งหน้าตั้งเลย
เอ้าพี่การกูเล่า
ไปแล้ว ตัวเล่นน้ำลายของทีมเรา
ตี
<laughs>
ไปพุ่มเช็คพุ่มก่อนเช็คพุ่มก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวเช็คให้เช็คให้สักครู่สักครู่ครับสักครู่อยู่พุ่มนี้ครับ
ฝั่งนี้ยังไม่
อยู่พุ่มนี้
ไม่เก็บเลือดไง
ไม่เชียโดน
ใช่อยู่พุ่มนั้น
ไอ้ภูมิ
เออป้อมก่อนแม่งยังไม่ทันกันเนี่ย กิดยา
ป้อมป้อมป้อม
เอ้า
มันสตันพี่
อ่ะมันมาแล้
อันติ ยี่สิบวิยี่สิบวิมีอันติ
ว
โกไปโกไปแข็งแข็งแข็ง
พี่แพรเดินเข้าพุ่มนี้ให้หน่อยได้ปะ
พยายามอยู่พยายามอยู่
มันอยู่มุมนู้นเลย
เฮ้ย เฮ้ย
อืมไม่โดน
ที่ขาดไอ้นี่เว้ยไอ้อะไรไอ้ลีลา ของโก
ลองมาจันตินะ
น่าจะได้อะ
เออ
ระวังมาจันตินะไอ้เหี้ยกูสาพูดแล้ว
ชนพี่มันชนพี่
ออกมาออกมาเดินกลับใครกลับมาใครกลับมาใครกลับมา
พยายามอยู่พยายามอยู่โว้ย
เหี้ยนี่ขนาดพูดก่อนที่มันจะกดแบบสองสามวิเลยนะพี่แพรยังไม่รู้ตัวอีก
พี่ก็ต้องสละให้ทุกคนเขาไปก่อนไหม
ไม่พี่แค่ไม่ได้เดินกลับพี่พี่ผมเดินกลับมาคนเดียว
ก็พี่ต้องเดินชนไง
ไม่จำเป็นพี่เดินกลับก็ได้เมื่อกี้ยังเดินกลับได้เลย
ก็เดินกลับไปแล้ว
ไม่พี่ไม่ได้เดินกลับ
ตายเลยเฮ้ย
เนี่ยอ่ะ
แล้วเนี่ยไอ้เตียตีสวยโอ้โห
ไม่
สุดยอด
ไปแล้วเล่นลำลาย ยังไงนี่
อะไร
อติ
ไอ้
ไปไหน
อติมาย้อนอติย้อนตี
โดนโดน
พี่ตี
พวกมึงไม่เห็นตั้งชาร์จกันหรอไอ้
เห็นแล้วแต่ไม่รู้ว่ามันลงมันขึ้นช้ามากเมื่อกี้ไม่รู้ว่ามันจะชาร์จมาทางไหน
แม่งโย่
ทุกคนต้องมีเซนส์เกมแล้วตอนนี้ไอ้เหี้ยทุกคนแม่งละเมอหมดแล้วโดยเฉพาะพี่แพรเลยคนเนี้ย ละเมอจัดเลย
ไม่
เอาหน่อยเอาหน่อยเออ
สวัสดีน้อง
อ้าวว่าไง แล้วก็โดน
อืมข่วยเอ้ย
เศร้าอ่ะ
แม่มาให้ผมผมยังไม่ต้องมา
ทุกคนจะตายกันหมด
<laughs>
อย่าทิ้งเด็กกับพี่ตีสองคน
คือถ้ามันมีรองเท้าวิ่งไวอะนะ ก็ดี
จริงๆมันมีรองเท้ากันสโลนะพี่
ขายเลย
พี่รู้ใช่ไหม
ใช่
อืม
พี่แม่ง
<laughs> อะไรคนเป็นมังกรอะให้ทำไง
กูอย่างชอบเลยเฮีย ตายปะไม่ตายนะโอเค
เพนออนมีลูกบอลติดนะเห็นใช่ไหมมันมันสามารถรวบได้นะเพนออนมีลูกบอล
เอาเวรกรรม
ใครนะ
เพนออนมีลูกบอลเมื่อกี้ กูต้องเอาพูดเพิ่มเสียงไมค์ไหมเนี่ยฮัลโหล ชัดยัง
เฮ้ยมันน่ามีลูกบอลนะอย่างเงี้ย
เพิ่มเสียงมันก็เป็นอย่างนี้
ไม่ใช่ว่าทุกคนจะมีปีกบินได้
ก็ใช่ไง
แต่ฉันมี
เออหลังหลังพี่ตี้พี่ตี้พี่ตี้
แต่เย็น เอาละ อ้าวไปโดนอุ้ย
เอาละอติไม่โดนไอ้เหี้ยมังๆหน่อยโอเคโอเค
โอ้ชิต
โอ้ชิดชิด
อีเหี้ยเลย
โดนกระชากอ่ะที่โดนกระชากอ่ะ
เอาเลยนะ
เออ ไม่หลุดวงมันตามมา
อันติเคลียร์คลิปได้
เอาอีกอย่า
คลิปโอเคสวย
ได้ยินที่เกิดไป
อันนี้คืออะไรอ่ะ
เอ เออ
ในพวกมีเควส
ในแรงมาก แต่แม่งยิงไม่ได้เลย ไม่ช้าเกิน
เรียนติดกันมี
สี่สิบวิอะเมียติ
อุ้ยอุ้ย ถอยเอาจากนี้หน่อยเออ
ได้อยู่ได้อยู่ชิว
โหนิดเดียวอ่ะ ทุกคนดูพี่แพรพี่ตีสวย
กิดกิดกิด
โห
ตายนะ
ๆเนี่ยไอ้เหี้ย
โดน
มีแต่ตัวเข้าเข้าเหรอกูไม่มีอันตีสักที
ในวิทมี
เหี้ยอะไร
ดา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 
ไปกินข้าวดีกว่าไป
แม่งกระโดดได้ทุกตัวเลยเหี้ย
Not bad not bad.
มีแต่ตัวอะไรก็ไม่รู้